สวัสดีค่ะ พบกันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เข้ามานะคะ ก็อากาศสดชื่นแจ่มใสดีนะคะ ก็มาดูบอนสีในตู้นะคะ แล้วได้โอกาสมาทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้ว่างจากภารกิจที่ทางร้านขายหมูของแม่ค้านะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ อันนี้เป็นบอนนอกตู้นะคะ ที่แม่ค้าฟอร์มไว้ชมนะคะ หรือถ้าใครสนใจก็ลองทักทายมาดูนะคะ อยากได้สายพันธุ์ไหนนะคะ ส่วนใหญ่แม่ค้าก็จะไม่ค่อยมีบอนแรสักเท่าไหร่อะค่ะ แม่ค้าก็ตามกระแสไม่ค่อยทันเหมือนกันนะคะ คือบอนที่สวนส่วนใหญ่จะเป็นบอนที่แม่ค้ามองแล้วก็คือแม่ค้าชอบ ก็คือ คนเลี้ยงอะค่ะ ก็คือตัวแม่ค้าเองนะคะ ก็คือเวลาเห็นบอนจะเอฟบอนหรือจะซื้อบอนมาเข้าสวนอย่างเงี้ย ก็คือตัวเองต้องชอบเป็นการส่วนตัวจะไม่ซื้อแบบว่าเออสายพันธุ์นี้ฉันไม่มีฉันไม่ซื้อ ฉันต้องซื้อมานะอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือถึงจะไม่มีในสวน ถ้าแม่ค้าไปเห็นแล้วแม่ค้าไม่ชอบนะคะ แม่ค้าก็ไม่ซื้อค่ะ ก็คือแม่ค้าจะเลือกแต่สายพันธุ์ที่แม่ค้าชอบแล้วก็ถูกใจมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ค่อยจะมาทำแม่พันธุ์แล้วก็จะได้มีการแบ่งปันต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ก็ มาลองชมกันดูนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าไม้กันดูว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะพามาชมตู้ดารานพรัตน์ของแม่ค้านะคะ แม่ค้ามีตู้ดารานพรัตน์อยู่นะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ประมาณ 50-60 ต้นนะคะ แต่ก็ ยังไม่ได้ทำการปล่อยออกไปเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นมีดแรกของแม่ค้านะคะ ทีแรกแม่ค้ามีแม่พันธุ์อยู่แค่ 2-3 ต้นนะคะ แม่ค้าเลี้ยงเป็นปีเลยค่ะ หัวเขาเล็กนิดเดียวค่ะ แล้วแม่ค้ามาทำการผ่าหัวนะคะ มาทำการผ่าหัวก็ได้ลูกๆเขาออกมา แม่ค้าก็มาเลี้ยงไว้นะคะ ได้ประมาณเท่านี้เลยนะคะ หลายต้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็รอให้โตอยู่นะคะ ว่าจะผ่าอีกสักมีดนึงถึงจะทำการแบ่งปันนะคะ แต่ก็มาให้ชมดูนะคะ ว่ามาเปิดตู้ให้ชมดูว่าเออนี่แม่ค้าก็มีดารานพรัตน์เหมือนกันนะ อยู่สวนใหญ่อยู่สวนเล็กๆ อยู่บ้านนอกก็บ้านนอกคอกนาก็มีบอนดารานพรัตน์เลี้ยงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมาชมบอนที่เอฟเข้าสวนมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ที่เอฟเข้ามานะคะ ก็จะมี สมพานโคงนะคะ สมพานโคงนี้เขาบอกว่าโตช้านะคะ เดี๋ยวว่างๆแม่ค้าจะมาทำกระโจมให้เขานะคะ แต่อันนี้ก็ฝากเลี้ยงไว้ในตู้ดารานพรัตน์ก่อนนะคะ อันนี้เลี้ยงมา 5-6 เดือนแล้วค่ะ ยังเท่านี้อยู่เลย ตอนเอฟมาก็เท่านี้ค่ะ และตอนนี้ก็ผ่านมานานแล้วก็ยังเท่านี้อยู่นะคะ ได้ทำการเปลี่ยนดินไป2 ครั้งแล้ว <laughs> ค่ะ และต่อมานะคะ ที่แม่ค้าเอฟมาเข้าสวนก็คือเหนือดวงนะคะ เหนือดวงเนี่ยค่ะ ทั้งสวนก็มีต้นเดียวอยู่เนี่ยค่ะ ก็รอให้เขาโตนะคะ ให้โตก่อนนะคะ แล้วก็มีลูกมีเต้าเดี๋ยวได้ก็จะได้ทำการพาหัวนะคะ แล้วก็จะได้แบ่งปันกันออกไปนะคะ แล้วต่อมานะคะ ที่เป็นบอนโปรดของแม่ค้าเลยนะคะ ที่แม่ค้า ทำการเอฟมานะคะ อันนี้แม่ค้าเอฟมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ อันนี้คือสยามนฤมิตนะคะ สยามนฤมิตนะคะ อันนี้กำลังแทงหน่อแทงใบออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวรอให้โตเต็มที่นะคะ เลี้ยงให้ดูฟอร์มก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีต้นแบ่งเดี๋ยวแม่ค้าก็จะลงไปในคลิปให้ชมนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะ ลองดูนะคะ ลองเลี้ยงบอนแลๆกับเขาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แต่ทำยังไงได้นะคะ ก็คือชอบแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาต่อไปนะคะ แล้วแม่ค้าก็จะมีแสนคำแมนนะคะ มีแสนคำแมน แสนสลานลมอย่างเงี้ยนะคะ จะคล้ายๆกันนะคะ แม่ค้าก็เอฟมาเลี้ยงไว้เพื่อทำเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แม่ค้าก็จะมีรัตนรุ่งโรจน์นะคะ รัตนรุ่งโรจน์ รัตนรุ่งเรือง เอฟเข้าสวนมาหลายตัวเหมือนกันนะคะ ที่สวนอื่นใหญ่ๆเขาก็มีจนเบื่อแล้วค่ะ แต่แม่ค้าเพิ่งเอฟมาเลี้ยงนะคะ มาทำแม่พันธุ์นะคะ ก็เพราะว่าต้องราคาสูงมากเราก็สู้ไม่ไหว เราก็เลี้ยงไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพราะว่าเราทั้งเลี้ยงไปทั้งศึกษาไปลองผิดลองถูกไปนะคะ แล้วก็ ต้องของอย่างนี้ต้องใช้เวลานะคะ ก็คือใจเย็นมากเลยนะคะ ในการเลี้ยงนะคะ แต่แม่ค้าก็ยังดีใจที่แม่ค้าเลี้ยงดารานพรัตน์มาได้ อันนี้มีดแรกนะคะ จากแม่พันธุ์3ต้นนะคะ มีดแรกนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ที่ก่อนหน้านี้ที่แม่ค้าเคยขายไปมีลูกค้าบางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันก็เคยสั่งดารานพรัตน์จากสวนนี้เหมือนกัน อันนั้นก็คือเคยสั่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่สั่งไปแม่ค้าก็ คือสั่งมาแล้วก็ ขายต่อไปนะคะ ยังแต่ที่สวนยังที่ว่าของแม่ค้าที่ทำเองเลยยังไม่เคยปล่อยเลยนะคะ ก็คือยังเลี้ยงไว้ชมชื่นชมอยู่นะคะ ถ้ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ จนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ